องค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาสนะคะ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ที่ได้รับรางวัลการบริหารจัดการที่ดีประเภททั่วไป รางวัลชมเชย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งเป็นรางวัลที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการตนเองตามหลักธรรมาภิบาลอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งสำคัญค่ะ คือการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และคำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชนเป็นสำคัญค่ะ รางวัลนี้เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ เป็นเครื่องการันตีการทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ทีมบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน นำโดยนายรุสลันอารง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน ที่เน้นการบริหารทรัพยากรบุคคลเป็นหลักสำคัญ ควบคู่กับหลักการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล โปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้ หลักการพูดคุย และหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อเป็นกลไกในการพัฒนาขับเคลื่อนองค์กรให้มีคุณภาพ ในการมุ่งเน้นให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี มีความสุข และต้องได้รับประโยชน์จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มากที่สุด โดยให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์การทำงาน และความไว้วางใจ จนเกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในเพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน
ในเรื่องของการบริหารจัดการ เน้นในเรื่องของการบริหารคนนะครับเป็นหลักสำคัญอย่างยิ่ง คนจะต้องมีคุณภาพ คนจะต้องมีหลักการบริหารที่มีความ โปร่งใสทำอย่างไร ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้รับการบริการได้มากที่สุด โดยที่องค์กรเองทำไปบนพื้นฐานที่มันถูกต้อง โดยหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี เราทำอะไรพี่น้องประชาชนจะต้องรู้เท่าเรารู้ พี่น้องประชาชนจะต้องรู้เท่ากับราชการรู้ พี่น้องประชาชนจะต้องมีส่วนร่วม เพราะเราจะต้องมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
อบต.โคกเคียนได้นำเสนอผลงานชุมชนเข้มแข็งชุมชนปลอดขยะ จึงได้ดำเนินการสร้างวินัยในการจัดการขยะ จัดทำโครงการพัฒนาชุมชนเข้มแข็งด้านสิ่งแวดล้อม และชุมชนปลอดขยะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้น นำร่องที่หมู่สี่บ้านฮูแตทูวอ ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส โดยสร้างให้เกิดความร่วมมือของหน่วยงานภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการดำเนินการจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจร จนได้รับรางวัลชนะเลิศ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสะอาดระดับอำเภอระดับจังหวัด ในโครงการประกวดการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนนาราสะอาด และต่อยอดสู่การส่งเข้าประกวด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม
อบต.โคกเคียนก็ส่งในประเภททั่วไป เป็นประเภทที่ยังไม่เคยส่งประกวดมาก่อน แล้วก็ได้รับรางวัลชมเชย กลับมานะครับ ซึ่งมันก็เป็นที่ภูมิใจ แต่ว่าเราก็ต้องปรับปรุง แก้ไข ในการดำเนินการจริงๆ เพราะว่าความต่อเนื่องเนี่ยสำคัญ แต่เนี่ยเราก็ เข้าดำเนินการแล้วก็ติดตามอยู่ตลอดนะครับ
สำหรับรางวัลชิ้นโบแดงนี้ได้ผ่านการคัดเลือกตามที่คณะอนุกรรมการได้กำหนดหลักเกณฑ์การประเมินการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผ่านการตรวจสอบความโปร่งใสว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีมีหลักธรรมาภิบาลที่ส่งผลให้การบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตอบสนองความต้องการของประชาชนและพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน
ที่เห็นชัดเจนก็คือว่าการทำโครงการแต่ละโครงการเราจะมีการทำแผน อบต.จะทำแผนงบตามงบประมาณก่อนไม่ใช่ว่า อยากจะมีโครงการอะไรก็ลงมาไม่ใช่คือโครงการทุกโครงการที่ทำลงมาในที่นี่จะมีแผนรองรับภาคสังคมจะต้องรับรู้ข่าวสารก่อนก่อนที่อบต.จะได้ จัดทำแผนให้แล้วเสร็จเพราะว่าที่ผ่านมา เราต้องเข้าใจว่าบริบทชุมชนบางครั้งถ้าเราไม่มีแผนของชุมชนด้วยรองรับกับแผนอบต.ปัญหาความโปร่งใสจะไม่เกิดขึ้นการทำงานทั้งหมดทั้งทีมงานของชุมชนและก็อบต.ขับเคลื่อนไปด้วยกันตลอด
เหนือสิ่งอื่นใดจากรางวัลที่ได้รับคือการรักษามาตรฐานที่ดีนี้ไว้อย่างมั่นคงองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสยังคงยึดมั่นในหลักจริยธรรมหลักธรรมาภิบาลโดยผ่านแผนงานโครงการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและบริบทของท้องถิ่นโดยคำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นสำคัญ สนิทศรีสุวรรณโนถ่ายภาพสุภาวดีบุญมีทีมข่าว เอ็ม บี ที สงขลารายงาน